หรือมีเรื่องบางอย่างที่ครอบครัวแตกแยก ลูกมีปัญหา อ่า อยากขายที่ขายทางใช้หนี้ หรือเกี่ยวกับความรักหรืออะไรเงี้ยค่ะ ที่เขามาปรึกษา เพราะว่าเรา เรา เราเป็น เราเป็นหมอดู เราเป็นโหรนะคะ เราก็จะบอกว่าระยะเวลาเท่านั้นเท่านี้ วิธีการแก้ไขก็คือตามตำราที่เราเรียนมา คราวนี้เมื่อเรามาเจอวัดเนี้ย มันเป็นเรื่องที่อัศจรรย์ใจมาก เมื่อเราพาเขาเข้ากรรมฐาน ครั้งแรกที่เขาเข้าเนี่ย เดินจงกรมนั่งสมาธิ มันจะมีทั้งหมดสามบัลลังก์มีเช้า แล้วก็บ่ายสองรอบ พอตอนเย็นเนี่ย จะต้องเข้า อ่า เข้าไปนั่งกรรมฐานกับ อ่า ครูใหญ่ ซึ่งมันเหมือนกับรวบรวมกำลังจิต พลังจิตข้างใน เพราะว่าเราใช้ความกลัวเป็นในเรื่องของการสอนจิตว่ามันต้องก้าวผ่านให้ได้ มันดันแข็งแรงกว่า มันดันมีความ อ่า หนักแน่นกว่า เมื่อลูกค้าหรือญาติธรรมออกจากกรรมฐานแล้ว เขาใจพองโตกว่ามากกว่าที่เขาจะต้องเอาสังฆทานไปถวาย เอาทำนั่นทำนี่ถวาย ใจมันพองโต ใจมันพองโตกว่า แล้วก็มีความสุขว่า ว่าเราสามารถทำได้ สามารถที่จะ เอ่อ นั่งสมาธิได้นานๆ บางคนบอกว่านั่งไม่ได้กลัวว่าจะเห็นนั่นเห็นนู่นเห็นนี่ จริงๆแล้วมันไม่มีค่ะ มันเป็นการหลอกตัวเอง จิตล้วนๆเลยค่ะ ที่ว่า เออ นั่งแล้วจะต้องไปทางนั้นไปทางนี้ ผีหลอกหรือบางคนก็ติด ติดว่าตัวเองมีองค์เทพ เป็นองค์ เป็นอดีตชาติอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องของสภาวะจิตที่ ที่ ที่ยังไม่ได้สะสาง ถามว่าเมื่อเป็นขนาดนั้นแล้วอะ ทำไมชีวิตไม่ดีขึ้นถูกไหมคะ แต่เมื่อมานั่งเนี่ย มันทำให้เขามีสติ มีหนทาง มีทางออก มีกัลยาณมิตรที่ดี แล้วก็พาไปพบเรื่องดีๆ เพราะเป็นสถานธรรมที่ทำให้เราเจอเพื่อน เจอมิตร และเจอคนที่แบบมีหัวใจเดียวกัน มันก็เลยแบบว่าทำให้เรารู้สึกว่าเราพาคนมาเนี่ย เราไม่เสียใจเลย เราก็พยายามทำ ทำ ทำ ทำตลอด เก้า ปี จนผลมันออกดอกออกผลว่า มันเห็นผลตามมาคือหนึ่ง เอ่อ ผลพวงขึ้นมาก็คือเราเริ่มจากครอบครัวเรา เพื่อน ญาติ แล้วก็เป็นญาติธรรมใช่ไหมคะ เขาก็ไปเอาญาติพี่น้องเข้ามา เพราะว่าเราเอาเข้ามาคนเดียวน่ะ มันน่าจะจบถูกไหมคะ มันไม่จบนะ เขามีความภูมิใจ มีความสุขกับสิ่งที่เขาได้ทนุบำรุงสงฆ์ต่อยอดศาสนาและสร้างสถานปฏิบัติธรรม เพราะว่ามันช่วยคนได้จริง เราไม่ต้องบอกเขาละ เมื่อเราพาเขามา ต่อไปอะค่ะ เขาก็จะไปพาครอบครัวเขามา พาเพื่อนเข้ามา อันนี้เราก็ยืนยิ้ม เรามาครั้งหน้า เราไม่ได้มากับเขาละ เขามาเอง อันนี้คือ คือมันเป็นการตอบโจทย์ที่ ที่ชัดเจนมาก มันเป็นการอิ่มในหัวใจว่า เฮ้ย เราช่วยเขาได้จริงๆ จากแต่ก่อนถวายหรือ มันไม่จบนะคะ มันไม่ได้สิ้นสุด เพราะว่าสภาวะกรรมและวิบากกรรมแต่ละคนแตกต่างกัน แต่ไม่มีบุญใดเทียบเท่ากรรมฐาน ที่มันสามารถแก้โจทย์ แก้ปัญหาในหัวใจในจิตใจของแต่ละคนและบุคคลที่เกิดขึ้นได้ค่ะ